เครื่อง YANMAR ดีเซลสูบเดียว ตัวนี้ประมาณ 18 แรงไอ้16 แรง สตาร์ท 2 ระบบใช่ไหมมีควงได้สตาร์ทได้สตาร์ทแบตเตอรี่ได้ ต้องกดแน่นๆนะเวลาสตาร์ท นี่ ลอง test เครื่องเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวอะไร ได้อยู่ได้อยู่ ลองสตาร์ท เห็นไหม ปล่อยปล่อย ปล่อยเลย ต้องเร่งนิดนึง เอา นี่ได้สตาร์ท ปล่อย เร่งหน่อย เครื่องนิ่มมากติดง่าย นี่เอาแบตมาพ่วงที่ไดสตาร์ทนะฮะ นี่ฟังเสียงเครื่อง เครื่องนิ่มเครื่องนิ่มเดินนิ่งมาก ตัวนี้มัน หม้อน้ำมันรั่วมาใช่ไหมนี่มาจากนอกเลยนะอันนี้ให้เห็นสภาพเลย หม้อน้ำระบายพัดลม โอเคดับเครื่อง สตาร์ท2ระบบ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูอีกที ไหนเร่งเครื่อง อ่ะ กดไว้นิ่งๆจี้ได้สตาร์ทลองอีกทีหนึ่งลอง test อีกที ไป เครื่องนิ่งๆนิ่มๆ ของเก่านอกมานะ ตรงมา หม้อน้ำมีรั่วซึมนะครับอันนี้รั่วซึมมาเราขายตามสภาพไป ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้ที่ 081 622 1299 เครื่องยนต์การเกษตร ใช้สูบน้ำปั๊มน้ำอะไรพวกนี้ครับใช้งานได้ดี โอเคครับ เอาพอดับเครื่องเลย โอเค